ไปปลูกนะครับ ก็มาเอาตอพันธุ์เก่าที่เราหว่านไว้นะครับหม้องใดมันหนาๆก็มาแยกออกนะครับ แปลงส่วนนี้ น้ำท่วมนะครับ ปีที่แล้วก็เลยบ่ได้เบิ่งเอา มันเกิดตามมีตามเกิดนะครับ ขึ้นตามมีตามเกิด ก็เลยมีที่แน่ห่างแน่ เดี๋ยวเราสิ ขุดหม่องได้หนาๆนะครับ ไปซ่อมแซม เป็นการปลูกโดยการใช้ต้นพันธุ์ การปลูกหญ้ากินนี่นะครับ มีทั้งแบบแบบหว่านเมล็ดนะครับ แล้วก็แบบ ขยายโดยการ เอาตอพันธุ์เก่านะครับ ไปปลูก ปลูกด้วยการ ขยายตอพันธุ์เดิมนี่ หญ้ากินนี่จะโตเร็วนะครับ เก็บเกี่ยวได้ไวภายในเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่ง ก็เก็บเกี่ยวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหว่านเมล็ดก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ถึงจะได้เก็บเกี่ยว แปลงนี้น้ำท่วมนะครับพี่น้อง หญ้าที่เฮาหว่านไว้ก็เลย บางส่วนบ่เกิดเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ส่วนใดที่เกิดก็เริ่มแตกกอ หนึ่งต้นเขาสามารถแตกกอออก นะครับ ประมาณ สิบเซนถึงยี่สิบเซนนะครับ เวลาเขาแตกกอต่อต้นนะครับ รัศมีจะออกไป ประมาณ สิบถึงยี่สิบเซน เพลงเขานำบ่น้อนี่ เปิดเพลงอยู่ข้างๆ ถ้าแม่นคลิปนี้มีเสียงเพลงเขาก็ต้องลบนะครับ ลบคลิปนะครับ พี่น้องเพราะเพิ่นเปิดเพลงอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพิ่นนะครับ ยังหาหม่องลบไมโครโฟนบ่ทันพ้ออยู่ นะเวลาเราถ่ายคลิปนะครับ ยังหาที่ลบไมโครโฟนไม่เจอเพราะว่า แอดก็เป็นมือใหม่นะครับ เป็นมือใหม่แต่ว่าเป็นคนรุ่นเก่า หัดใช้เทคโนโลยีหัดใช้ โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เป็นการเปิดช่อง YouTube ช่อง Facebook ช่อง TikTok นะครับ ยังบ่ทันได้ช่ำชองปานใดนะครับ กำลังหัดเฮ็ดหัด ลงคลิปถ่ายคลิป เพราะฉะนั้นสิบ่มีการตัดต่อนะครับ เพราะว่าถ่ายจากโทรศัพท์ เสร็จแล้วก็เอาลงเลยนะครับ เวลาเว้าก็สิมีการผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้อง นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กด แชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ทั้งช่องอีสานลั่นทุ่งหนึ่งเก้าเก้าสองแล้วก็ ช่อง ป้าหน่อยคนสร้างเวียกนะครับ เอาเสียเอาคลิปไปลงอยู่สองช่องนะครับแล้วก็ทั้ง Facebook นะครับ ทั้ง TikTok ก็มีนะครับ TikTok กับอีสานลั่นทุ่งหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับคือกัน ตอนนี้ป้าหน่อยได้ต้นพันธุ์ พอประมาณนะครับก็จะนำไปปลูก ในจุดที่ เราได้เตรียมพื้นที่ไว้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้ได้ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาถ่ายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับตอนนี้ไม่มีแสงแดดแล้วนะครับ ก็ถ้า มีแดดลำไรหน่อยอาจจะกล้องอาจจะไม่ดีนะครับไม่ชัดแต่ถ้ามัน บรรยากาศที่ไม่มีแสงรบกวนกล้องเขาก็จะปรับอัตโนมัตินะครับ ก็จะชัดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นบางช่วงที่เขาถ่ายแดดมากเกินไป ก็ไล่นะครับแดดน้อยเกินไปก็ บ่ค่อยชัดนะครับตอนนี้กับบรรยากาศก็ ถือว่า ถ่ายกล้องแล้วมองเห็นได้ดีนะครับ ในช่วง สิบแปดนาฬิกา อ่าเฮาได้ต้นพันธุ์แล้วนะครับเฮาก็สิมาขุดเป็นหลุมลงนะครับ ห่างกันประมาณหนึ่งคืบนะครับ หลุมหนึ่งก็ บางทีก็สองต้นนะครับบางทีก็สามต้นสี่ต้นนะครับแล้วแต่การแยกกอแยกหนอ ก็ยังมีพื้นที่อีกหลายจุดนะครับที่เราต้องมาซ่อมแซม อันนี้ก็แบ่งออกนะครับ ถ้ารากยาวเกินไปก็สับรากมันออกนะครับ ถ้าดินเยอะมากเกินไปก็เอาดินออกนะครับ มีวิธีปลูกอีกสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือขุดหลุมปลูกอย่างนี้นะครับ วิธีที่สองก็คือ เปิดน้ำใส่แปลงนะครับ แล้วก็ดำ เหมือนเราดำปักดำนานะครับ สมัยสมัยนี้พี่น้องจะบ่เคยเห็นการดำนาแล้วนะครับ ก็ย้อนไปดูในคลิปเก่าๆนะครับที่ลงไว้ การปลูกหญ้ากินนี่แบบวิธีปักดำนะครับก็ลงไว้ให้ดูอยู่ สองสาม คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ป้าหน่อยก็ ใช้วิธีการ ขุดเป็นหลุมแล้วก็ปลูกนะครับ ก็ถือว่าชัดอยู่นะครับภาพถึงแม้ว่า บรรยากาศจะเริ่มค่ำแล้ว การขุดหลุมบางท่านอาจจะถามว่าขุดลึกไหมนะครับ ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ แล้วก็กดหลุมให้แน่น แล้วก็รดน้ำนะครับ ถ้าดินชุ่มก็รดวันหลังก็ได้นะครับแต่ถ้าดินแห้งๆเราต้องปลูกเสร็จต้องรด ตอนนี้ดินชุ่มอยู่ฝนตกเมื่อคืนนะครับถือว่าโชคดีนะครับเมื่อคืนฝนตก ก็ถือว่า ถังน้ำสีดำๆนะครับ ที่ตั้งไว้กลางทุ่งนะครับก็เกือบเต็มนะครับถังน้ำเกือบเต็ม ถือว่าตกแรงอยู่นะครับ ตอนหัวค่ำก็ มีลม ลมแรงแล้วก็หายไปแล้วนึกว่าจะไม่ตกแล้วนะครับ พอ บรรยากาศ สี่ห้าทุ่มนะครับก็เริ่มตก ก็ถือว่าทำให้บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ชุ่มเย็นขึ้นมาทันทีนะครับ ต้นหญ้ากินนี่เราก็จะ แตกหน่อแตกกอขึ้นมาพอได้น้ำ แล้วก็คงจะไม่ ได้รดน้ำ ไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นู่นแหละนะครับเพราะว่าดินชุ่มมากอยู่ สำหรับคลิปนี้พบกันแค่นี้นะครับขอบคุณที่ ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ